สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีพัสดุของรางวัลนะพี่กิตไปร่วมกิจกรรมสาดสีกับ Majorette ใน TikTok ก็เลยได้ของรางวัลมานะ <laughs> มาดูว่าทางซิมบัสทอยส่งของรางวัลอะไรมาให้พี่กิตสำหรับบริษัทซิมบัสทอยประเทศไทยนะ ตัวแทนจำหน่ายรถเหล็ก Majorette เขาก็มีกิจกรรมมาให้เราร่วมสนุกอยู่เรื่อยๆนะไปกดติดตามไว้ที่เพจของ Majorette รถเหล็กสะสมครับมีของรางวัลแล้วก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกอยู่เรื่อยๆนะเออนะครับเนี่ยเอามาดูรอบนี้พี่กิตได้รถอะไรครับทุกคนอ่าเปิดออกมาแล้วเฮ้ย อุ๊บโอ้โห แพ็คแบบนี้อะไรทุกคน นะเอามาเปิดดูปุ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนคุ้นๆไหมปุ๊บ เฮ้ย นี่โอ้โหรถบรรทุกยาวเลยทุกคนนะโอ้เป็นคันยาวนะเอาเดี๋ยวเรามาแกะดูครับทุกคนนะอือหือแกะดูซะหน่อยนะ อ่านี่นี่นี่ อ่ะเอารถบรรทุกออกมาคืบฟึบ อ่าโอ้โห อย่างแจ่มอย่างแจ่มอ่ะมีรายละเอียดใต้ท้องรถไหม อ่ะนี่อาจจะดูยากนิดนึงนะนี่ตรงนี้เขาก็เขียนว่า Made in Thailand Majorette อัตราส่วนหนึ่งต่อแปดสิบเจ็ดนะตัวนี้เป็น Volvo เอฟ เอ็ม เอ็กซ์ นะ Volvo Volvo รถเป็น Volvo ครับทุกคนนี่ ด้านหน้ามีโลโก้ Volvo อยู่ นะครับเป็นรถบรรทุกตรงนี้เป็นเหล็กนะนี่นะส่วนตัวเชื่อมรถตัวนี้ก็ เหมือนจะเป็นอ่าตรงนี้เป็นโลหะเป็นเหล็กแล้วก็มีส่วนของพลาสติกด้วยนะครับตรงนี้ก็ตรงตัวพ่วงก็มีรายละเอียดเหมือนกัน Made in Thailand Majorette นะนี่ครับ นี่ด้านหลังโอ้โหล้อเยอะเดียวนะเออนี่นี่เป็นสองตอนยาวมากทุกคนโอ้โห นะ นี่น่าไปจัดน่าไปจัดคันออกสีฟ้ายาวเลย นะโอ้อันนี้เขามัดอะไรมาอ๋อมันเอาออกได้เหรอเนี่ย ฮะอ๋อมันเอาออกได้ มีหน้าถึงถึงดูว่าไอ้มัดมาทำไมนะ พ่วงนี้เอาออกได้ทุกคน อ๋อเขามัดมาสองตอนนะ นี่ครับทุกคนอืม อ่ะนี่มัด แบบนี้มาสองอัน นี่นี่นี่อ่ะนี่นะนี่ให้ดูใกล้ๆ นี่มันมาสองอัน คือมันเอาออกได้นี่ลังเนี่ยเอาไปวางได้เอาไปวาง เอาไปวางนะขนมาแล้วก็เอาออกได้เฮ้ยยังแจมไหมล่ะเออแล้วก็มันจะมีรูมันจะมีรูให้วางนะเออแล้วก็มียางมาช่วยรัดอีกตอนหนึ่งนะแต่จริงๆเอาวางก็อยู่แล้วทุกคนนี่นะ นี่วางแบบนี้มันก็วางได้แล้ว นะครับมีสองกล่องสองลังนี่วางแบบนี้ก็วางอยู่แล้วนะเอ้ยแจมเลยแจมเลย <laughs> แจ่มเลยครับใครสนใจตัวนี้ลอง inbox ไปถามที่ทางเพจของซิมบ้าทอยประเทศไทยดูนะ ว่าเขามีช่องทางจัดจำหน่ายยังไงนะครับทุกคนอยากแจ่มหน้าเอามาสะสมเลยครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ